I promise, I swear, I swear. Every bit. Yeah. Percocet, yeah.
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพัชราพรพิงเพาะกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ ค่ะ วันนี้จะมาท่องคำอุปสรรค เอ็กซะสิบกำลังสิบแปด เพตะสิบกำลังสิบห้า เทลาสิบกำลังสิบสอง จิกะสิบกำลังเก้า เมกะสิบกำลังหก กิโลสิบกำลังสาม เฮกโตสิบกำลังสอง เดคาสิบกำลังหนึ่ง เดซิสิบกำลังลบหนึ่ง เซนติสิบกำลังลบสอง มิลลิสิบกำลังลบสาม ไมโครสิบกำลังลบหก นาโนสิบกำลังลบเก้า พิโคสิบกำลังลบสิบสอง เฟมโตสิบกำลังลบสิบห้า อะโตสิบกำลังลบสิบแปด มวลมีหน่วยเป็นเมตร ความยาวมีหน่วยเป็นกิโล เวลามีหน่วยเป็นวินาที ไฟฟ้ามีหน่วยเป็นแอมแปร์ อุณหภูมิมีหน่วยเป็นเคลวิน ปริมาณสารมีหน่วยเป็นโมล ความเข้มข้นของการส่องสว่างมีหน่วยเป็นแคนเดลา ปริมาณเสริมสองปริมาณ หน่วยที่ใช้วัดมุมภายในวงกลมเรเดียน หน่วยที่ใช้วัดมุมภายในทรงกลมสเตอเรเดียน